สวัสดีครับ สารพันพัฒนาวันนี้พบเรื่องราวของพืชพื้นถิ่นจังหวัดนราธิวาสกระจูดครับ ใช่ครับ กระจูดธรรมดาธรรมดาได้สร้างอาชีพและรายได้ที่ไม่ธรรมดาให้แก่ชาวบ้านบ้านทอนอามานตำบลโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสอีกทั้งยังเป็นการยกระดับเครื่องจักสานไทยจะมีที่มาอย่างไรไปติดตามกันครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจากการนำกระจูดมาสานเป็นกระสอบเก็บข้าวเปลือกเมื่อหลายสิบปีก่อนนั้นปัจจุบันด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นประกอบกับฝีมืออันประณีตของกลุ่มกระจูดบ้านทอนอามานได้ดัดแปลงสร้างสรรค์ลวดลายและรูปแบบที่หลากหลายก่อให้เกิดงานศิลปะหัตถกรรมจากสารกระจูดที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เป็นที่ต้องการในตลาดสินค้าหัตถกรรมหรือที่เรียกว่าสินค้าแฮนด์เมดซึ่งในแต่ละปีได้รับส่วนแบ่งทางการตลาดไปไม่น้อยเลยล่ะครับ จากข้อมูลของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนแสดงภาพรวมการส่งออกสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลค่าส่งออกรวม สามแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาทจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มียอดการส่งออกสูงสุดได้แก่เครื่องเงินเครื่องทองโดยมีมูลค่าการส่งออกรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันห้าสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับสอง กลุ่มหัตถกรรมและเครื่องจักสานมีมูลค่าส่งออกรวม หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท อันดับสาม กลุ่มผ้าทอมือมีมูลค่าการส่งออกรวม หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท อันดับสี่ กลุ่มเซรามิกมีมูลค่าการส่งออกรวม หกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยการส่งออกเครื่องจักสานนั้นถือเป็นหัตถกรรมที่สร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยเปรียบเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การส่งออกจักสานมีมูลค่า สองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สูงขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นจำนวน สี่สิบหก ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยมีตลาดส่งออกหลักคือประเทศอิตาลี ประเทศญี่ปุ่น และประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้ในตลาดเอเชีย ประเทศที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุดของงานจักสานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือประเทศญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้ จากการเริ่มต้นรวมกลุ่มเพียง สิบห้า คน กลุ่มศิลปาชีพบ้านทอนอามาน ได้สืบสานภูมิปัญญา ได้พัฒนาการจักสานงานกระจูดไม่ให้สูญหายไป โดยสมาชิกกลุ่มไม่ได้ทำเพียงสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังมุ่งมั่นที่จะอนุรักษ์สืบสานและถ่ายทอดให้กับลูกหลาน เยาวชนคนรุ่นใหม่ นักเรียนในโรงเรียน และผู้ที่มีความสนใจเพื่อให้ศิลปะและภูมิปัญญานี้คงอยู่ต่อไป โดยการสนับสนุนจากโครงการศิลปาชีพจากสารเสื่อกระจูด ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นและขยายตัวเกิดกลุ่มขึ้นอีกหลายกลุ่มตามหมู่บ้านต่างๆในตำบลโคกเคียน รวมทั้งหมด หก กลุ่มจำนวนสมาชิกมากกว่า สองร้อย คน และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นรูปแบบที่ทันสมัยขึ้น มีคุณภาพและได้รับการยอมรับสร้างรายได้เฉลี่ยแก่สมาชิก ห้าพัน บาทต่อเดือน
ก็มองเห็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาช่วงนั้นสมาชิกในชุมชนคือแม่บ้านที่มีพื้นฐานการทำกระจูดมาแล้วเขามองไม่เห็นว่าทำกระจูดออกมาแล้วไปจำหน่ายที่ไหนแต่พอกะได้รวบรวมกลุ่มก็มีการพัฒนารูปแบบมีการต่อยอดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่สมาชิกกลุ่มทำออกมากะก็ส่งเข้าในมูลนิธิสวนจิตรลดาอีกส่วนหนึ่งกะก็ ออกงานแฟร์ต่างๆออเดอร์ของกะนี่ออเดอร์ใหญ่คือกะส่งออกออกนอกทำให้ชุมชนในบ้านทอนแม่บ้านที่เขามีฐานะยากจนขณะนี้ฐานะดีขึ้น
ก็มาดีใจที่เขากลุ่มศูนย์ศิลปาชีพนี้เพราะว่าได้เรียนรู้พัฒนารูปแบบเพื่อ ต่อยอดสู่ต่อไป ตอนนี้ชีวิตมะดีขึ้นมะก็ดีใจอยู่ได้ทุกวันนี้มะภูมิใจที่สุดเลยที่ได้เป็นของศูนย์ศิลปาชีพของราชินีของแม่ของเราขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือชาวบ้านทอนมีงานทำจนถึงวันนี้ค่ะ
การบรรจงสานกระจูดอย่างพิถีพิถันทุกเส้นที่ถักไปเหมือนการทอใจชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวไม่ง่ายเลยที่จะผ่านเหตุการณ์และอุปสรรคมาได้แต่ก็ไม่ยากสำหรับการพัฒนาให้กระจูดบ้านทอนอามานเป็นต้นแบบกลุ่มชุมชนเข้มแข็งที่ขับเคลื่อนด้วยภูมิปัญญาครับ สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร